โอเค เราจะสุ่มไพนอนในอีก 40 วิ จริงๆก็อยากได้สมุดเฮยซินอยู่นะ แต่ว่า ไม่ใช่สมุดดิ ต้องเรียกว่าไลโคน <laughs> แต่ว่างบมีจำกัด ต้องทำใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าจะเอาสมุด ของเฮยซิน เอาสมุดไพนอนหรือไซเฟอร์จะดีกว่านะ ต้องทำใจ โอเค 15 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เอา แล้ว ต้องรอตอนเย็นเหรอ ตอน5 โมงมันถึงขึ้นมาเหรอ เอ้า เอ้า โอเค นึกว่าจะให้สุ่มเลยไปถูก โอเค มาแล้ว โอเค นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว มา เมื่อกี้ไลฟ์มันต่อไหม ไม่มั่นใจเลยวะ <laughs> พอดีหยุดไปพักหนึ่งนึกว่ามันจะไม่ นึกว่าไพนอนจะไม่มา โอเค มา 10 โลผ่านไปเดี๋ยวขอดูวันว่า 5 5 25 5 7 35 ตอนนี้ 45 ละ ตอนนี้ 45 เดี๋ยวขอใช้สูตรก่อนก็แล้วกันนะ เอ๊ะ ทำไมผม ได้นี่เลยอะ หรือว่าได้ไฟนอลมาแล้วเหรอ ไม่นะ 45 55 อันนี้เป็น 65 ก็ยัง 75 โอ้โหเอ้ย 75 76 ก็ยัง 77 มาแล้ว เฮ้ย 77 Phainon โอ้โห อยากได้ไซเฟอร์ต่อแต่ว่า ต้องเอาหนังสือดีป่ะ เดี๋ยวขอดูหนังสือก่อน เพิกเฉยต่อ Defense ตะวันแรงกล้า ขอ10ครั้งก่อนก็แล้วกัน มาดูกันว่า สมุดจะมาไหม10ครั้งสมุดไม่มา ถ้าอีก10ครั้งนี้ ไม่ได้สมุดก็ น่าจะผมจะไปสุ่มไซเฟอร์แล้ว เพราะว่าจะไปต่อดาเลียด้วย อ่ะ โอเค นั่นแหละครับได้ Phainon มาละ เดี๋ยวขอไซเฟอร์ด้วยหน่อย สัก10โล เคยหลุด rate เคยหลุด rate ไปแล้วรอบหนึ่งไซเฟอร์ มาดูกันว่าแมวจะได้แมวไหม ไม่น่าได้ โอเค นะไซเฟอร์ เศร้าว่ะ